ตายจากพระสงฆ์ไปเกิดเป็นเต่า ตายจากเต่าไปเกิดเป็นเทวดา เรื่องเล่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำ เรื่องเล่าจากหลวงพ่อฤาษีลิงดำ พระราชพรหมยาน วัดจันทาราม ท่าซุง จังหวัดอุทัยธานี ตายจากพระสงฆ์แล้วไปเกิดเป็นเต่า และตายจากเต่าจึงไปเกิดเป็นเทวดาชั้นดาวดึงส์ เพราะอะไร มีเต่าตัวใหญ่ตัวหนึ่ง เจ้าของมีความรู้สึกว่า เต่าอยากจะมาหาหลวงพ่อ จึงพามาที่วัดสายลม วันแรก พอมาถึง เจ้าของก็จับไว้ในกล่อง เต่าอยากตะกายออกมาจากกล่องท่าเดียว พอพ้นออกมาได้ ก็คลานออกมาหาอาตมาทันที วันรุ่งขึ้น เจ้าของก็พามาอีก ขณะที่หลวงพ่อเทศน์และให้เจริญพระกรรมฐานตอนกลางคืน เต่าอยู่นิ่งไม่คลานไปไหน มองตลอดเวลา พอเจริญกรรมฐานเสร็จ มองดูเต่ายื่นหัวออกมาจากกระดอง จนสุด แล้วก็ก้มตัวติดพื้น เต่าน้ำตาไหล อาตมาบอกว่า เต่าตัวนี้ตายคราวนี้ ไปเกิดเป็นเทวดาชั้นดาวดึงส์พอเห็นภาพนั้น ก็นึกในใจว่า อยากจะรู้กฎของกรรมว่าเป็นเพราะอะไร พอตอนเย็นขึ้นไปอาบน้ำพักผ่อนแล้ว วันนี้เพลียมาก ใจสั่น อารมณ์ไม่ค่อยทรงตัวนัก คุมอารมณ์แบบนี้ มันจะแถไปแบบโน้น แต่มันไม่ลงต่ำ มันอยู่สูง แต่มันไม่ไปตามที่เราชอบ นึกในใจ ถ้ามีเรื่องอะไรจะต้องรู้ ต้องเป็นแบบนี้ ถ้าคุมอารมณ์ทรงตัว เราจะไม่รู้เรื่องนั้น ถ้าเรื่องจำเป็นจะต้องรู้มีอยู่ จะคุมอารมณ์ทรงตัวไม่ได้ จะเป๋ไปเป๋มาไม่เข้าทาง ตามที่เราต้องการนัก ก็เลยหยุด พอหยุดปั๊บ ก็มีเสียงบอก ให้ทำฌานสมาบัติ พอจับก็อยู่ เมื่ออยู่แล้ว จิตก็นึกถึงเต่าว่า เต่ามีความเป็นมาอย่างไร จึงสนใจพระ สนใจคน สนใจกับสิ่งที่เป็นกุศลมาก พระท่านก็บอกว่า เต่าตัวนี้ก่อนที่จะมาเป็นเต่าเป็นพระสงฆ์ เป็นอันว่าเต่าตัวนี้มาจากพระสงฆ์ ถามท่านว่า เป็นพระตาย น่าจะเป็นเทวดาเป็นพรหม ท่านบอกแน่นักหรือ พระนี่ไปอยู่อบายภูมิมากกว่าเกิดเป็นคน พระที่มาเกิดเป็นคนก็น้อยกว่าไปเกิดเป็นเทวดา พระที่ไปเกิดเป็นเทวดาก็ยังน้อยกว่าไปเกิดเป็นพรหม ได้ถามความเป็นมาตอนต้น เขามีความประพฤติดี รักษาศีล รักษาธรรม ทำทาน รู้สึกดีมากในเกณฑ์ของศีล ไม่ใช่สมาธิ สมาธิมีเล็กน้อย มีการเสียสละ มีการให้ทาน มีการก่อสร้าง เห็นประวัติเขาดีมาก แต่ว่าตอนปลาย จิตมัวไปหน่อย ตอนใกล้จะตายมีบริวารมาก มีลูกศิษย์ลูกหามาก ก็ทำดีบ้าง ไม่ดีบ้าง อารมณ์ก็เลยรักลูกศิษย์มากไป ลูกศิษย์ทำไม่ดี ก็ไปโกรธ โกรธจนฝังใจ โกรธประเดี๋ยวเลิกมันก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้ว แต่นี่โกรธค้างคืน ก็พอดีเวลาตาย อารมณ์เศร้าหมองก็ไปเกิดเป็นเต่า เป็นเต่าแค่ชาติเดียว ตายแล้วก็จะไปสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ตอนพูดถึง เต่าหันหน้ามาน้ำตาไหล อาตมาเลยสงสาร รวมความว่า อย่าลืมอารมณ์โทสะ ทุกคนต้องมี แต่พยายามฝึก อย่าให้มันค้างนาน แต่รายนี้ไม่ได้โกรธจะฆ่าใครหรอก แค่ลูกศิษย์บางคนทำไม่ดี จิตก็ไปเกาะมากเกินไป ต้องคิดว่า พระพุทธเจ้าตรัสว่า อักขาตาโร ตถาคตา แปลว่า ตถาคต เป็นแต่เพียงผู้บอก บอกแล้ว ทำดี เราก็คบหาสมาคม เมื่อไม่ทำดี เราก็เฉย หมดเรื่องกันไป คำว่าเฉยหมายความว่า ไม่คบ ถ้าหนักเกินไป ก็ลงพรหมทัณฑ์ ก็ต้องถือว่าตัวใครตัวมัน นี่เป็นเพียงเหตุเล็กน้อยเท่านั้นเอง ถ้าพูดตามส่วนก็ถือว่าโทษไม่มาก แต่จิตไปเศร้าหมองไปขุ่นมัว เมื่อลูกศิษย์ทำชั่ว และก็มีอารมณ์ขัน เมื่อตอนจะตาย มันกระตุกขึ้นมา นึกถึงไอ้เจ้านั่นขึ้นมา อารมณ์จึงมัว และก็ตายตอนนั้น จึงได้มาเกิดเป็นเต่า